จะมีคนอยากรู้ว่าเต็งเป็นคนที่ไหน
มาถามอะไรตอนนี้ร้อนจะตายอยู่แล้ว
ร้อนก็เลยตอบไม่ได้
มันร้อนเหมือนเราแบบมีโรค กินด้วยได้ไหมอ่ะกินด้วยได้ไหม อืม
ตอบได้ยังว่าเป็นคนที่ไหน
ได้เลยสวัสดีจ้าพี่ๆทุกคนเลยแล้ว
เดี๋ยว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 ถ้าพูดคำว่าเลยอ่ะให้เปลี่ยนเป็นคำว่าเลแล้วจึงจะได้กินขนมหนึ่งคำ
ได้เลน้องเป็นคนเล น้องใหญ่อยู่จังหวัดเล อืมพ่อแม่น้องก็อยู่จังหวัดเลจ้า จังหวัดเลอยู่ภาคอีสานด้วยจ้าบ่แม่นจังหวัดเลอยู่ภาคเหนืออืมแต่ว่าตอนนี้ก็เลมาอยู่ขอนแก่นเลอืมเองไม่ต้องมารู้ทันเลย
เนียนเลยนะ
แค่เปิดก็อร่อยจอยไม่หยุดเลยเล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  อ้าวอืม อืมอร่อยจังเลยเล่นเกมกันบ่อยๆนะชอบจังเลย